คนไทยเป็นชาติพิเศษมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ทั้งประเพณีวัฒนธรรมชีวิตความเป็นอยู่รวมทั้งอาหารการกินทุกรส ทั้งเปรี้ยว หวาน มัน เค็ม เผ็ด และขม สะเดาล้างสะอาดลวกน้ำร้อนแช่น้ำเย็น ปลาดุกอุยล้างสะอาดซับน้ำให้แห้งย่างจนสุก กุ้งแม่น้ำล้างสะอาดซับน้ำให้แห้งย่างพอสุก จิ้มน้ำปลาหวาน มีน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก เคี่ยวรวมกัน โรยหอมซอย กระเทียมซอย พริกขี้หนูแห้งทอดกรอบ ใบผักชี ได้สะเดาลวก กุ้งเผา ปลาดุกย่าง น้ำปลาหวาน กะปิกับกระเทียมโขลกรวมกัน เพิ่มพริกขี้หนูสวนเด็ดก้านออก ล้างน้ำซับให้แห้ง น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะนาว ไข่เป็ดตีฟูใส่ชะอมล้างสะอาดซับน้ำให้แห้ง รูดลงจากยอดเอาแต่ใบอ่อนทอด หั่นสี่เหลี่ยม ไข่เป็ดตีฟูใส่มะระจีนล้างสะอาดแบ่งครึ่งเอาเม็ดออก ซอยบางๆ ทอด หั่นสี่เหลี่ยม มะเขือยาวล้างสะอาดหั่นแว่นเฉียงชุบไข่เป็ดตีฟู ทอดให้สุก ดอกแค มะระขี้นก มะเขือเปราะ กะหล่ำปลี ต้ม แตงกวา ผักกาดขาว ถั่วฝักยาว ปลาทูทอด จิ้มน้ำพริกกะปิ เป็นน้ำพริกกะปิ ผักทอด ผักต้ม ผักสด พริกแห้งแคะเม็ดออกแช่น้ำบีบให้แห้ง เกลือ ข่า ตะไคร้ กระชาย หอมแดง กระเทียม กะปิ พริกไทย ปลากรดแห้งย่าง โขลกละเอียด ผัดในหัวกะทิจนหอม เติมหางกะทิ ใส่ขี้เหล็กต้มน้ำบีบน้ำออก เนื้อย่างหั่นบางๆตามยาว น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ได้แกงขี้เหล็กเนื้อย่าง พริกแห้งแคะเม็ดออกแช่น้ำบีบให้แห้ง เกลือ ข่า ตะไคร้ ผิวมะกรูด รากผักชี พริกไทย หอมแดง กระเทียม กะปิ โขลก